Oh, hello everybody ก็วันนี้นะครับ ไกด์เอ็กซิวามาสอนภาษาอังกฤษจากหนัง ก็วิธีในการเรียนจากหนังก็คือมี 3 ขั้นตอน ก็ขั้นตอนแรกก็คือดูแบบชิวๆไปเลย แล้วก็จะมีซับไตเติลตามมา ก็เราจะ test ดูได้ว่าเราสามารถเข้าใจหรือไม่จากการที่ซับไตเติลมันจะเข้ามาช้าหน่อยแล้วก็ขั้นตอนที่ 2 ก็คือครูก็จะมาแยกว่าคำศัพท์และประโยคที่สำคัญ และก็grammar ที่สำคัญ ขั้นตอนที่ 3 ก็ดูแบบชิวๆอีกครั้งหนึ่งโดยที่ไม่ต้องดูซับไตเติลอะไรเลยว่าเราเข้าใจไหม
Drop your guns now! Excuse me. Line them up along the wall! Keep them quiet! Drop your guns now!
Drop your guns down. Guns ก็คือปืนที่ถืออยู่ใช่ไหม Now ก็คือตอนนี้
Excuse me.
Excuse me me ก็คือแปลว่าที่ฉันอ่าฮะ ที่ฉันขอโทษนะ
Line them up along the wall!
Line them up along the wall ก็wall ก็คือผนังใช่ไหม along the wall.
Keep them quiet! Along the wall! Keep them quiet!
Keep them quiet ก็คือ keep จริงๆ ปกติจะแปลว่าเก็บ เก็บใช่ไหม quiet แปลว่าเงียบ ทำให้เขาเงียบ keep them quiet.
Who are you? The lasso of Hestia compels you to reveal the truth. Now, who are you?
We're a small group of reactionary terrorists. We know that sin has brought on this plague of aliens.
Why the hostages?
You're too late. The countdown's already begun. In a few minutes, 4 city blocks. While the world watches.
This is man's best hope. Down with the modern world. Back to the dark ages and the safety of holy fear.
Who are you? Who are you?
Who are you? Who ก็คือใคร is am are ก็คือเป็น you คือใช่ไหมคือ you ก็คือคุณ คำถามwho are you เนี่ยยังสามารถถามถึงว่าเป็นอาชีพอะไรอะไรอย่างเงี้ย who are you หรือเราจะใช้คำถามที่มันบ่งบอกเฉพาะไปเลยว่าถามอาชีพ คือ what do you do หรือ what do you do for a living อ่าฮะWho are you? Who is he? เขาคือใคร Who is she? เขาผู้หญิงคือใคร Who are they? พวกเขาคือใคร เราสามารถจะใช้วิธีการผันในการพูดภาษาอังกฤษให้มันสร้างประโยค เอามาปรับใช้ประยุกต์ใช้ครับ
The lasso of Hestia compels you to reveal the truth. The lasso of Hestia compels you to reveal the truth.
The lasso of Hestia compels you to reveal the truth. The lasso of Hestia เนี่ยมันเป็นชื่อของอาวุธที่ปัจจุบันเนี่ยWonder Woman เนี่ยใช้อยู่แต่ก่อนเนี่ยอาวุธเนี้ยในตามเนื้อเรื่องเนี่ยเป็นอาวุธของเทพเจ้ากรีกมาก่อนเทพเจ้า Hestia compels ความหมายเหมือนคำว่า control คือบังคับให้ reveal ก็ความหมายเหมือนกับว่า show it off ก็คือเปิดเผยออกมา The truth truth คำนี้มี th เสียงท้ายต้องออกเสียงเอาลิ้นแตะเพดานบนตรงฟันบนไม่ใช่เพดานบน truth truth ก็คือความจริง
Now, who are you?
We're a small group of reactionary terrorists.
Now, who are you?
We're a small group of reactionary terrorists.
We are a small group of reactionary terrorists. Terrorist ก็คือผู้ก่อการร้าย reactionary ก็พวกที่เป็นฝ่ายขวาที่ขัดแย้งกับนโยบายของรัฐบาลที่มีนโยบายใหม่
We know that sin has brought on this plague of aliens. We know that sin has brought on this plague of aliens.
We know that sin has brought on this plague of aliens. Sin S I N sin ก็คือความบาปหรือบาป has brought มันเป็น present perfect คือแปลว่าได้ brought มาจาก bring brought brought ก็คือได้นำมา ได้นำมาใช่ไหม present perfect เนี่ย ก็คือใช้เป็น verb to have ใช่ไหมแต่พอเจอกับคำว่า sin ซึ่งเป็นก็เลยผันเป็น has ตามด้วย verb ช่องที่ 3 bring brought brought ส่วนคำว่า plague เนี่ย plague คำนี้ปกติจะแปลว่าโรคระบาด แต่ว่าในที่นี้เราใช้อีกความหมายหนึ่งก็ได้คือเป็นภัยพิบัติจากเอเลี่ยนก็ทับศัพท์ก็ได้เอเลี่ยนก็คือมนุษย์ต่างดาว หรือจะถ้าแปลให้มันเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นภัยพิบัติจากนอกโลกก็ได้ หรือจากภายนอกที่กำลังเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
Why the hostages? Why the hostages?
แล้วตัวประกันล่ะ hostage แปลว่าตัวประกัน
You're too late. The countdown's already begun. You're too late. The countdown's already begun.
You are too late. The countdown has already begun. ก็ late ก็คือ late ก็คือสายอ่าฮะ countdown ก็คือการนับถอยหลัง already คือแล้ว begun มาจากคำว่า begin began begun ก็คือเริ่ม ผันเป็น verb ช่องที่ 3 เป็น present perfect verb to have บวกกับ verb ช่องที่ 3 present perfect เนี่ยก็คือเป็นโครงสร้างของประโยคที่บอกว่าเป็นการกระทำที่เกิดขึ้นในอดีต จนดำเนินมาถึงปัจจุบัน
In a few minutes, four city blocks. In a few minutes, four city blocks.
In a few minutes four city blocks boom ก็ a few minutes minutes ก็คือนาที a few ก็คือไม่กี่นาที หรือว่า 2-3 นาทีอะไรอย่างเงี้ย city block city blocks เป็นจริงๆเป็นกลุ่มของตึกในเมือง จริงๆเป็นหน่วยของตึกในเมือง ก็อาจจะมีประมาณสักหลายๆตึก 10 ตึก 20 ตึก อะไรประมาณเนี้ย Booms ก็คือระเบิด
While the world watches. While the world watches.
While the world watches While ก็คือขณะที่ the world the world คำนี้ปกติแปลว่าโลกถ้าเป็นคำนาม the world เป็นคำ adjective คำขยายได้อีก ก็จะแปลว่าชาวที่เกี่ยวกับโลก แต่พอเติม the เข้าไปจะกลายเป็นคำแปลว่าชาวโลก watches ก็คือดู Hostage shut up ก็คือพวกตัวประกัน shut up ก็คือหุบปากหรือให้เงียบ
This is man's best hope. This is man's best hope.
This is man best hope. Man คำนี้ไม่ได้จะหมายถึงว่าผู้ชายอย่างเดียว แต่หมายถึงคำว่า mankind คือมนุษยชาติ hope คือความหวัง best มาจากคำว่า good คือดี good better ดีกว่า best ก็คือดีที่สุดเป็นขั้นกว่าขั้นสูงสุด
Down with the modern world. Down with the modern world.
Down the modern world down ก็คือทำให้คือมันมีสภาพที่ไม่ค่อยดีอีกให้มันลงไป modern คือความการทันสมัยคือที่ทันสมัย world ก็คือโลก
Back to the dark ages. Back to the dark ages.
Back to the dark ages ก็คือ back คือกลับ dark ก็คือมืด ages ปกติแปลว่าอายุ แต่ในที่นี้สามารถแปลว่าก็คือยุค
And the safety of holy fear. And the safety of holy fear.
And the safety of holy fear คำว่า fear คำนี้ปกติก็จะแปลว่าความกลัว holy ปกติก็จะแปลว่าศักดิ์สิทธิ์ แต่ในคำนี้มันจะมีความหมายลึก ก็คือเป็นความกลัว พอเรามีความกลัวแต่เรามีความรักเนี่ยหรือความเคารพอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วเราไม่กล้าหรือเกรงใจที่จะทำอะไรไปเนี่ยเขาเรียก holy fear เป็นคำค่อนข้างที่จะยากหน่อยออกไปทางคำทางศาสนา safety ก็ง่ายๆอยู่แล้วที่เคยได้ยิน safety first ปลอดภัย ปลอดภัยคือ safety safety first คือปลอดภัยไว้ก่อน
This would have been over quickly, but I don't believe it. What are you?
A believer.
This would have been over quickly, but this would have been over quickly, but
This would have been over quickly but ก็คือ would เนี่ยมาจากคำว่า will แปลว่าจะมันควรจะจบได้แล้ว แต่ว่ามันไม่จบเร็ว ประโยคเนี้ยมันค่อนข้างที่จะ advanced นิดนึงคือขั้นสูง คือโครงสร้างของประโยคมันก็คือ subject บวก verb would ก็คือบวก has หรือ have แล้วก็ตามด้วย verb ช่อง 3 เนี่ย มันเป็นแสดงถึงประโยคที่บอกว่า คือสิ่งที่เกิดคาดหวังไว้ แต่ดันไม่เกิดที่เป็นจริงส่วน would have been up มันมาจาก verb to be บวกกับ up มันก็จะหมายถึงว่าจบหรือเสร็จสิ้น ส่วนคำว่า quickly มี is mean fast ความหมายเหมือนคำว่า fast ก็คือเร็ว แล้วอีกอันหนึ่งคือ but ก็คือแปลว่าแต่ทว่า
I don't believe it. What are you?
A believer.
I don't believe it. What are you?
A believer.
I don't believe. What are you? I'm a believer. I don't believe. Don't ก็แปลว่าไม่ believe แปลว่าเชื่อ ฉันไม่เชื่อ What are you? เธอเป็นอะไรอ่ะ คือเธอเป็นตัวอะไรอะไรเงี้ย คำเนี้ยใช้เหมือนกับคำว่า who are you คือถามว่าคุณเป็นใคร คุณทำอะไร หรือจะถามว่าเป็นอะไร ทำงานอะไร คำเนี้ยก็สามารถใช้ได้ What are you? เราสามารถจะผันเป็น what he is เขาเป็นอะไร เขาทำอะไร What she is นะ What is she? What are they? What are they? พอ Wonder Woman ก็ตอบว่า I'm a believer ฉันเป็นคนที่มีความเชื่อ หรือจะหมายถึงว่าคน believer believer มาจากคำว่า believe ก็คือเชื่อ เป็นคำกริยา แสดงอาการกับอากัปกิริยาคือคำกริยา believer ก็คือเอาตัว er เนี่ยไปเติมท้ายคำ ก็ทำให้เปลี่ยนคำกริยาเป็นคำนาม believer ก็คือเป็นผู้เชื่อ ผู้เชื่อฮะ ตอบคำถามเนี่ยเราก็ใช้ subject I am ตามด้วย verb to be แล้วก็ตามด้วยคำนามที่บ่งบอกว่าเราทำอาชีพอะไรเป็นอะไร
How was the lesson เป็นยังไงกันบ้างครับกับ lesson นี้เรียนภาษาอังกฤษจากหนัง Justice League EP 3 ใช่ไหม EP 3 เพราะว่าอาจจะไม่ได้เรียงกันไป ค่อยๆติดตามคลิปถัดไปแล้วกัน ก็ Justice League เนี่ย มันจะเป็นการรวมของซูเปอร์ฮีโร่ของ DC ไม่ว่าจะเป็น Batman Superman Wonder Woman Aquaman The Flash อย่างเงี้ย ก็คือใครสนใจสามารถติดตามในคลิปถัดไปได้ ก็อย่าลืมนะ ใครสนใจต่อก็คือฝากกด subscribe ด้านล่างนี้ ใครมีคอมเมนต์คำถาม เรื่องทั่วไปหรือเกี่ยวกับภาษาอังกฤษ ก็คือเขียนลงมาได้เลย ก็ that's it for today วันนี้ก็จบสำหรับ lesson นี้ See you next time เจอกันครั้งหน้า EP หน้า อาจจะย้อนมาเป็น EP 1 หรือไม่ก็ EP 4 ก็ลองติดตามดู Good luck โชคดี บ๊ายบาย See you, see you.